จ้าแม่กุ้งสิทอดปลาขาวพี่น้อง ชุบแป้งโกกีทอดค่ะพี่น้องนี่ คั่วอย่างดีพี่น้องคั่วทุกโตพี่น้อง สิทอด กินกับแกงส้มแกงส้มมันผักอีหุ่มพี่น้องผักอีลุ่มเฮานี่ค่ะพี่น้อง นี่ ทอดกรอบๆเนาะพี่น้องเนาะกินกับแกงส้มถือกันดีปันยังพี่น้องจ้ะ นี่ได้หลายหลายพี่น้อง นี่ นี่ค่ะพี่น้อง สิทอดค่ะพี่น้องทอดหลายๆนี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ แม่กุ้งเฮ็ดอย่างสะอาดค่ะพี่น้อง นี่คั่วคั่วอย่างดีทุกโตเลยค่ะพี่น้อง หน้าฝนก็พอได้กินอยู่เด้กับเขาวพี่น้องบ่ได้ยากพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็สิเก็บใส่ตู้ไว้พี่น้อง อันนี้ก็แม่นสิทอดกินกับแกงส้มเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่แหละกับข้าวบ้านๆเฮาพี่น้อง แม่กุ้งสิแกงส้มเด้พี่น้องบัดนี้ กินข้าวยามอันเช้านำกันพี่น้องยังเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ ฝากช่องแม่กุ้งนำเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าฝากช่องแม่กุ้งนำแน่จ้า ชุบแป้งคุกกี้ทอดค่ะพี่น้อง ฝากช่องแม่กุ้งนำเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า